สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาชมพระที่มีราคา สูงที่สุดที่ไม่ได้อยู่ในประเทศไทยนะอยู่ที่ต่างประเทศนะเพื่อนๆนะอยู่ที่ต่างประเทศก็คืออยู่ในประเทศมาเลเซียนะเพื่อนๆนะก็คือถ้าเรียกเต็มๆก็คือพระนิโคธรรมธาดา หรือหลวงพ่อลิ้นดำรุ่นแรกปี 2505 นะเพื่อนๆนะ นี่คือหลวงพ่อลิ้นดำนะเพื่อนๆนะ หลวงพ่อลิ้นดำตรงนี้ก็คืออันนี้ด้านหลังเป็นเตารีดนะเพื่อนๆนะก็คือได้ เขาเรียกได้แรงบันดาลใจมาจาก วัด ช้างให้ หลวงพ่อทวด หลวงพ่อทวดวัดช้างให้เนี่ยทรงคล้ายๆกันเลยเห็นไหมเพื่อนๆอันนี้ด้านหลังนะเพื่อนๆนะเนื้อต้องอย่างเงี้ยเนื้อต้องเก่าๆนะเพื่อนๆนะเนื้อต้องเก่าท่านเหมือนเนื้อใหม่ๆไม่ใช่ เนื้อต้องเก่าถ้าเนื้อใหม่ๆแววๆเนี่ยไม่ใช่เพื่อนๆไม่ใช่ นี่หลวงพ่อลิ้นดำเพื่อนๆเห็นอยู่แล้วใช่ไหมนี่หลวงพ่อลิ้นดำ นะฮะหลวงพ่อลิ้นดำ องค์นี่ดำไปหมดเลยนะเพื่อนๆนะ ข้างใน เนื้อทองแดงรมดำนี่เนื้อทองแดงรมดำนะฮะ ได้อิทธิพลมาจากก็จะไปอยู่ในประเทศมาเลเซียนะแต่ว่าแต่ก่อนเป็นดินแดนของไทยนะวัดนี้นะเพื่อนๆนะเสียดินแดนในสมัยรัชกาลที่ 5นี่เห็นไหมองค์นี้ดำเลย อันนี้ของแท้ต้องเป็นอย่างนี้เนี่ยวัดนิโคธรรมธาดานี่ก็ชื่อท่านเลย นี่นะเนี่ยประเทศไทยเพื่อนๆ นี่ดินแดนที่เราเสียให้แต่ก่อนอยู่ในประเทศไทยนะเพื่อนๆนะชื่อจังหวัดนะปาริส ไซบุรีกันตัง ตังกนูนะ แต่ตอนเนี้ยเปลี่ยนเป็นรัฐ เกดะ หรือเคดานะฮะ มาเลเซียเขาเปลี่ยนไปละเปลี่ยน ชื่อไปเรียบร้อยแต่นี่เป็นชื่อไทยอยู่นะเพื่อนๆนะที่เราเสียดินแดนไปปาริสไซบุรีกันตังตังกนู ถ้าคนสมัยโบราณเขาก็ยังเรียกอยู่อย่างนี้แหละแต่ว่าตอนเนี้ย ถ้าเรียกเป็นทางการก็คือรัฐเคดา หรือกอดะอะไรสักอย่างหนึ่งเลยเพื่อนๆ นี่ประเทศอยู่ที่ประเทศมาเลเซียเนี่ยนี่เป็นราคาที่แพงที่สุดนะเพื่อนๆนะที่ไม่ได้อยู่ในประเทศไทยราคาสูงที่สุดอ่ะ สูงที่สุดเลยอันนี้วัดท่านนะเพื่อนๆนะ เนี่ยอันนี้อยู่ในประเทศมาเลเซียนะณปัจจุบันนี้อยู่ในประเทศแต่ก่อนเป็นดินแดนของไทยไง พระวันเนี้ย ชนชาติมาเลเซียนับถือแล้วราคาสูงที่สุด อยู่ที่เนี่ยนะองค์นี้ครับผม องค์นี้เลยนะฮะ ปี 2505 หลวงพ่อลิ้นดำ เห็นฮะดำองค์นี้แบบว่าลมดำเนื้อทองแดงลมดำเนี่ยสมัยก่อนๆเนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ย เขาจะนิยมลมดำ เนื้อทองแดงลมดำ นะเพื่อนๆนะราคาสูงที่สุดนะเพื่อนๆนะตอนนี้ก็ตามราคาที่ผมเขียนไว้แล้วเพื่อนๆแล้วถ้าเพื่อนๆมีก็ ลองในคอมเมนต์แล้วเอามาโชว์กันดูอะไรอย่างเงี้ยเอาอย่างนั้นดีกว่าเพราะว่าผมเนี่ยจะทำเหมือนเป็นตัวกลาง เพราะผมมีพระอยู่ใช่ไหมเพื่อนนะเพื่อนๆก็อัพโหลดขึ้นมาบนคอมเมนต์เพราะมันใส่รูปภาพได้ผมว่าก็เพิ่งมารู้หรอกว่ามันใส่รูปภาพได้ ในคอมเมนต์ ในต่อนะ ถ้าอยู่ ในตัวอื่นๆนะเพื่อนๆในโซเชียลอื่นๆนะเพื่อนๆเห็นนะเพื่อนๆเข้ามาต่อ TikTok นะ ต้องเข้ามาในนี้แล้วก็มันจะมีไอ้คอมเมนต์ให้ใส่ให้อะไรอย่างเงี้ยให้ใส่รูป ไอ้ช่องอื่นๆว่าผมถ้าผมไปโพสต์ผมก็ไม่ค่อยได้เข้าไปดูหรอกเพื่อนๆดูไม่ไหว เนี่ยนะฮะอันนี้นี่วัดของท่านนะ แต่ท่านเสียชีวิตไปเรียบร้อยนะฮะ ท่าน อายุทั้งสิริรวมอายุก็ประมาณ89 ปี ก็เสียชีวิตนะประมาณ 2,000 กว่าๆเพื่อนๆ 2,500 กว่าๆท่านเสียชีวิตไปแล้ว อันนี้ราคาสูงสุดนะเพื่อนๆนะที่เป็นพระที่ไม่ได้อยู่ในเมืองไทย พระนิโคธรรมธาตุหลวงพ่อลิ้นดำแต่ก่อนอยู่ในประเทศไทยอยู่ในสี่จังหวัดของไทยทางภาคใต้ ตอนนี้ก็เสียพื้นที่ให้กับมาเลเซียไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> ประเทศไทยนี่แบบ โอ้โหถ้าไม่เสียพื้นที่นะเพื่อนๆเอ้ย ประเทศไทยแล้วเรานี่ประเทศเรานี่อย่างยิ่งใหญ่เลยนะ เสียพื้นที่ไปเยอะ ผมว่าครึ่งหนึ่งอ่ะหายไปครึ่งหนึ่งพื้นที่ของประเทศไทย อันนี้วัดแล้วเพื่อนๆมีควรจะเก็บไว้แล้วก็มันหาไม่ได้แล้วก็ พื้นที่ก็โดนยึดไปเรียบร้อยแล้วเป็นของมาเลเซียเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆหายากมากเลยนะ ผมว่าราคาต่อไปเนี่ย สูงมากสูงมากราคาที่สูงมากเป็นแบบ แต่ประเทศมาเลเซียเขาหากันนะ เขาหากันคุณก็ อาจจะเช่าไปจากผมถ้าคุณมีสายอยู่มาเลเซียอย่างเงี้ยสายป่านอยู่มาเลเซียอย่างเงี้ย ใช่ไหมฮะก็เช่าของผมไปก็ราคาอย่างที่ผมพิมพ์ไว้ฮะ ใช่ไหมฮะเพื่อนๆแต่ถ้าเพื่อนๆบอกว่าโอเคราคาสูงไปหรือราคา เอ้ยยังไม่ใช่ก็เพื่อนๆก็เอา ในใต้คอมเมนต์ผมอะลองดูเพราะเดี๋ยวเขาจะมาโพสต์ไอ้ตัวในใต้คอมเมนต์ผมไง ผมก็แบบว่าเหมือนเป็นตัวกลางถ้าเกิดว่าราคาผมมันดูแล้วมัน เวอร์ไปมันสูงไปอย่างเงี้ยก็เพื่อนๆก็เอาข้างล่างได้มันก็จะมีราคาอยู่ข้างล่างใต้คอมเมนต์แต่ของผมก็ตั้งราคาประมาณนี้แล้วก็ขายประมาณนี้เพื่อนๆเนี่ยอยู่ในกรอบเลี่ยมกรอบโบราณกรอบเก่าๆเลยนะสมัยโบราณเลย หนาตึกเลย อันนี้ก็คือสี่จังหวัดที่เราเสียให้กับมาเลนะเพื่อนๆนะผมหาข้อมูลมาเรียบร้อย อันนี้ก็คือวัดท่าน ก็ราคาก็ตามนั้นเลยเนี่ยไม่นะ วัดนิโคธารามแต่ท่านชื่อเนี่ยพระนิโคธรรมธาดานะประเทศมาเลเซีย ตั้งอยู่ในตำบลอะไรของเขาเนี่ยแหละนะ กอดะ ประเทศมาเลเซีย นะเพื่อนๆตำแหน่งเจ้าอาวาสวัด ประมาณนี้ ตอนนี้ ถ้ามาเลเขาอาจจะเรียกเป็นอีกชื่อหนึ่งชื่อคล้ายๆของมาเลเขา มีภาษาจีนอะไรอยู่ด้วย จีนเยอะนะมาเลเขาก็นับถือศาสนาพุทธกันเยอะนะ มาประเทศไทยก็มาเช่าพระแล้วก็เอาไปบูชาแล้วก็ค้าขายร่ำรวยกันเยอะนะในมาเล ถ้าถามคนใต้เขาดูคนมาเลมาก็ชอบมาเช่าพระ มาเที่ยววัดแล้วก็เช่าพระกัน เอานะเพื่อนๆนะถ้าสนใจก็เพื่อนๆก็ลองดู อันนี้ก็ผมก็ทำไว้ก่อนนะอันนี้ก็เป็นเหมือนเงินดิจิตอลนะ เป็นดิจิตอล เป็นของหลวงพ่อลิ้นดำนะ ของผมก็ในของผมนี่ก็คือตามพระเครื่องฮะเป็นเงินดิจิตอลหมดเป็นดิจิตอลราคามันก็จะสูงขึ้นสูงไม่มีต่ำลงเพื่อนราคาพระเครื่องไม่มีต่ำไอ้ต่ำอ่ะไม่ใช่ไอ้นี่รุ่นแรกด้วยนะ รุ่นแรกๆอะไม่มีต่ำแล้วรุ่นสองก็ไม่มีต่ำ พระเครื่องเนี่ยไม่มีราคาลดลงหรอกเพื่อนๆมีแต่ราคาจะสูงขึ้นเพราะมันหายาก ผ่านกาลเวลาไปมันแทบไม่มีแล้วไอ้ที่มีก็เก๊เยอะเพื่อนๆ เก๊ยังไงเพื่อนๆก็คือเพิ่งปั๊มมาเพิ่งปั๊มมาปี68นี่แหละ68 67นี่ก็ปั๊มกันอย่างเยอะเพื่อนๆเลย พระเครื่องอ่ะเยอะแยะไปหมดเลย แต่แล้วแต่ใครจะบอกอยากเล่นพระ เก่าๆพระแท้ก็มาหาผมก็มาที่ช่องผมแต่อยากเล่น พระปั๊มมาใหม่ๆพระที่แบบว่าปั๊มมาปี 2,500 ต้นๆอย่างเงี้ยแต่เพิ่งมาปั๊มตอนเนี้ยแต่ว่า พิมพ์มันปีนั้นอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็พิจารณาดูเองก็แล้วกัน <coughs> ใช่ไหม มันจะเป็นไปได้เหรอเพื่อนๆสมัยก่อนแล้วขายกันปักตะกร้ากันเพียบเลยมีทุกวัดอ่ะมีทุกวัดมีทุกรุ่น แล้วบางรุ่นเนี่ยเพื่อนๆได้สร้างขึ้นมาบางทีก็เนื้อมีแค่เนื้อเดียวแต่พี่แกไปปั๊มมาไม่รู้กี่เนื้อ ใช่ไหมฮะคิดว่าคนไม่รู้แต่ผมมารู้เพื่อนๆ มันไม่มีบล็อกเยอะขนาดนั้นเพื่อนๆคนสมัยก่อนไม่ได้ซับซ้อนมากมายเขาหนังสือไม่ได้เรียนนะปุ๊บก็เรียนกันธรรมดาธรรมดาเด็กยุควัยรุ่น80 90ไม่ได้เรียนซับซ้อนเยอะๆเหมือนสมัยนี้เพื่อนๆ ใช่ไหมฮะ จบม.6 นี่ก็ สอบเป็น อะไรได้เยอะแยะไปหมดได้ทำงานเยอะแยะไปหมดเป็นครูเป็นตำรวจเป็นอะไรจบแค่ม.6 เป็นถึงระดับนายพลยังมีเลยจบม.6 เพื่อสมัยก่อนใช่ไหม แต่สมัยนี้มันไม่ได้อะ สวยไหมฮะนี่สวยนะตอนนี้อยู่ในตลับนะของผมนี่อยู่ในตลับหมดแต่ถ้ายังไม่แกะออกมาถ้าแกะออกมาก็คือสวยเลยแล้วคุณก็ไปเลี่ยมทองฝังเพชรก็ได้ของแท้หมดของผมอะ คือผมเนี่ยไม่ได้เป็นเซียนพระเพื่อนๆ คือเซียนพระเนี่ยเพื่อนๆแบบ แหมดูนิดเดียวเราก็รู้แล้ว ก็คือขายแบบนะไม่เราไม่อยากจะลงรายละเอียดเพราะเราไม่ได้ต้องการที่จะ การผมอะ ไม่ได้ต้องการที่จะมาเพื่อจะเป็นเซียนพระแล้วก็ซื้อพระมาแล้วมาขายเพื่อนไม่ใช่ผมมีเก็บอยู่ ใช่ไหมฮะเก็บเล่นปู่ย่าตายายก็เก็บกันมาเรื่อยๆ แล้วมาถึงผมกับผมก็ต้องโปรโมทไงมาถึงผมมันโฆษณามันฟรีไงเพื่อนๆใช่ไหมอยู่ในโลกอินเทอร์เน็ต มันก็เราก็ทำโฆษณาเป็นก็ทำโฆษณานี่แหละลงไปเรื่อยๆ ก็มาพบปะกับเพื่อนๆก็พูดคุยกันไป มีเวลาก็นั่งทำไม่มีเวลาก็ทำงานประจำของเราไปเรามีเวลาเราก็มาโพสต์ แต่ว่าอันนี้ผมทำมาเยอะแล้วนะพระเครื่องเนี่ยผมใช้เวลาแบบเยอะเลยอะ แต่ก่อนผมทำงานประจำไงตอนนี้ผมออกมาเพื่อนๆแล้วก็ ทำธุรกิจส่วนตัวเล็กๆแล้วก็ควบคู่กับตรงเนี้ยไม่นั้นผมไม่มีเวลาที่จะได้โพสต์พวกนี้หรอกไม่ได้มีเวลาจะได้คุยไม่มีเวลาจะได้หาข้อมูลพวกนี้ให้เพื่อนๆฟังหรอก ก็เราต้องทำงานเนี่ยต้องดิ้นรนเนี่ยใช่ไหมฮะ ไม่ได้ว่าลูกคนรวยถ้าลูกคนรวยโอเคมาป่านนี้ผมก็โพสต์เยอะกว่านี้หรอกบางทีโอ้โห 2-3 วันโพสต์ที บางทีอาทิตย์หนึ่งโพสต์ทีหนึ่งเพื่อนๆเลยไม่มีเวลาเอาตรงนี้เพื่อนๆก็สนับสนุนแล้วก็เราก็ตามราคาตามนี้เพื่อนๆคือเราอะพระแท้อยู่แล้วเราก็มั่นใจไงแต่ว่าถ้าเพื่อนๆบอกว่าโอเคถ้าเพื่อนๆมีก็ลองเอามาโพสต์ ใช่ไหมถ้าขายได้ก็เอาไปไม่เป็นไรหรอกก็มาอยู่ในใต้คอมเมนต์ผมแต่ว่าบางทีบอกว่าเพื่อนๆยังมีพระยังไม่เยอะใช่ไหมจะสร้างช่องมันก็ไม่มีใครเข้ามา ใช่ไหมฮะแต่อย่างของผมเนี่ยผมเป็นสื่อกลางให้ก็มาโพสต์กัน เดี๋ยวช่องมันจะได้โตๆไปเรื่อยๆแล้วก็ยังไงก็ฝากกดติดตามผมด้วยนะแล้วก็เดี๋ยวผมก็จะเนี่ยเอามาคุยมาพูดไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเท่าแต่ ไป เท่าแต่ยังมีกำลังอยู่ก็พูดไปเรื่อยๆ เอามาโชว์กันในโลกออนไลน์อย่างเงี้ยผมประมาณนี้พอแค่นี้ก็พอแล้วผมไม่ได้ไปซื้อมาแล้วเพื่อขายแล้วพอ แค่นี้ผมว่าผมก็เหนื่อยแล้ว เอาพอประมาณเอาที่มีอยู่อ่ะขายได้ก็ขายขายไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ก็ทำงาน ของเราไปด้วยควบคู่กันไปอันนี้ก็เหมือนเป็นงาน <coughs> แต่ว่าผมก็ทำเยอะนะทำเยอะบางทีต้องหาข้อมูลนะเพื่อนมันคงไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆมานั่งคุยโอ้ยต้องไปดูก่อนว่าวัดไหน ปีไหนจริงๆผมรู้รายละเอียดตั้งแต่ ที่ท่านเกิด ตั้งแต่ รัชกาลที่เท่าไหร่มันมีหมดแต่ว่า เยอะเกินขี้เกียจพูด เอาแบบสั้นๆแต่ว่าเดี๋ยวอาจจะพูดต่อก็ได้เพราะว่าเอาคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนก็คือ อยากให้เพื่อนๆทราบว่าราคาที่ พระที่ไม่พระที่อยู่ต่างประเทศราคาที่สูงที่สุดก็คือพระนิโคธรรมธาดานะเพื่อนๆนะ ไม่มีพระอื่นที่ราคาสูงที่สุดเท่าพระนิโคธรรมธาดาหรือหลวงพ่อลิ้นดำ องค์เนี้ยราคาสูงที่สุดแล้วนะเพื่อนๆนะแต่เขาบอกว่าองค์อื่นไม่ใช่องค์นี้ อยู่ในมาเลย์คิดเพื่อนๆคิดดูคนมาเลย์ต้องการเขามีตังค์ เยอะกว่าคนไทยอีกแล้วก็ถ้าคุณเช่าไปแล้วไปให้มาเล คนมาเลมาเลเซีย ที่เป็นคนจีนก็ได้คนจีนเขานับถือพุทธนะเพื่อนๆนะ แล้วเขาก็ทำมาค้าขายกัน จีนสิงคโปร์ก็ได้สิงคโปร์ ก็มีศาสนาพุทธอยู่ เขาก็ชอบอยู่คนสิงคโปร์ศาสนาบ้านเราเขามาเขาก็มาเที่ยว แถวหาดใหญ่แถวอะไรเขารู้จักหลวงพ่อเยอะ ลองดูโอเคนะเพื่อนๆนะอ่ะแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะเพื่อนๆยังไงก็กดติดตามด้วยนะครับ โอเค